สูตรยาโบราณ ไอเรื้อรัง หลอดลมอักเสบ กล้วยมหัศจรรย์ สูตรยาโบราณ ไอเรื้อรัง หลอดลมอักเสบด้วยกล้วยมหัศจรรย์ กินแก้ไอและหลอดลมอักเสบได้อย่างน่าเหลือเชื่อ สูตรยาโบราณ ใครไอเรื้อรัง และหลอดลมอักเสบ หายได้แค่ใช้3อย่างนี้ การรักษาอาการไอเรื้อรังและโรคหลอดลมอักเสบตามปกติแล้วเราจะใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษา แต่ตอนนี้เรามีวิธีรักษาด้วยธรรมชาติใหม่ๆ โดยอาศัยวัตถุดิบที่เก่าแก่และได้ประสิทธิภาพสูง สามารถบรรเทาอาการเจ็บคอและปอด นอกจากนี้ยังรักษาโรคไอและโรคหลอดลมอักเสบให้หายได้ในเวลาไม่นาน ต้องขอบคุณสรรพคุณอันยอดเยี่ยมของน้ำผึ้งและกล้วยที่รวบรวมอยู่ในสูตรนี้ คุณสามารถใช้รักษาได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ หนำซ้ำยังเพลิดเพลินไปกับรสชาติอร่อยๆของมัน บอกไว้เลยว่าถ้าคุณเจ็บคอ ไอ หรือมีปัญหาบริเวณท้อง ก็สามารถรักษาได้ด้วยเครื่องดื่มชนิดนี้ วัตถุดิบส่วนผสมที่ต้องเตรียม กล้วยสุกงอม ขนาดกลาง 2 ลูก กล้วยสุกที่ดีที่สุดคือที่มีจุดสีน้ำตาล น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเดือด 400 มิลลิลิตร วิธีทำ เริ่มจากปอกเปลือกกล้วย และยีด้วยส้อมหรือช้อนไม้ ไม่ควรใช้อุปกรณ์ที่เป็นโลหะ เพราะกล้วยอาจดำได้ ถ้าสัมผัสกับโลหะ ขั้นตอนถัดไป นำกล้วยที่ยีเรียบร้อยแล้ว ลงหม้อ และใส่น้ำเดือดลงไป ตามลงไป คนให้เข้ากันด้วยน้ำเดือดอีกทีหนึ่ง ทิ้งกล้วยไว้ในหม้อ ประมาณ 30 นาที ขั้นตอนสุดท้าย พอน้ำเย็นขึ้น ก็ใส่น้ำผึ้งลงไป คุณอาจจะกรองส่วนผสมให้เหลือแต่น้ำก็ได้ ถ้าชอบแบบใสๆ แต่ต้องใส่น้ำผึ้งเป็นอย่างสุดท้าย เพื่อไม่ให้เสียคุณสมบัติที่สำคัญของน้ำผึ้งไป วิธีบริโภค ดื่มครั้งละ 100 มิลลิลิตร 4 ครั้งต่อวัน คือ 1 วันต้องดื่ม 400 มิลลิลิตร และมันจะให้ผลได้ดีที่สุด ปริมาณเท่านี้เพียงพอต่อการบริโภค 1 วัน และก็สามารถทำใหม่ทุกวัน ชงดื่มสดใหม่ได้ทุกเช้า เห็นผลลัพธ์ภายใน 5 วันแรก ลองเปิดใจให้คุณค่ากับวิธีการธรรมชาติมากขึ้น จะพบสิ่งที่คาดไม่ถึง อาการไอของเราจะลดลงทันที โดยไม่ต้องไปซื้อยาราคาแพง มารับประทานเลย อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ